รีวิวสระว่ายน้ำที่รีสอร์ทซันเซ็ตนะคะ มีความลึกแบบ 60 เซนแล้วก็1เมตร50นะคะ ไปจนถึงเมตร80ทางนู้นก็จะ slope ลงไปนะคะ ไปจนถึงเมตร80เซน สระเด็กจุดเป็นสีฟ้าๆนี้นะคะสระผู้ใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ค่าลงสระก็ 40-50 บาทนี่แหละค่ะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็สระปิด1 ทุ่มค่ะ อยู่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ถ้ามาก็ปักหมุดเลยรีสอร์ทซันเซ็ตนะคะ กว้างขวางค่ะ ค่อนข้างที่จะกว้าง น้ำก็สะอาดค่ะ ข้างในนั้นก็จะมีบาร์นะคะ บาร์ด้านใน บรรยากาศข้างในสวยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมข้างในอีกนะคะ จะมีเป็นแบบอาหารนะคะ มีโต๊ะอาหาร มีโต๊ะสนุกทางโน้นด้วย บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีบาร์ตรงนี้นะคะ มีรายการอาหารประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะคะนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยของอาหารที่แบบเอาไว้ทานตอนเด็กมาว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลย ไปทางนู้นก็จะเป็นสระประมาณนี้นะคะ ในนี้มีรีสอร์ทคืนละ 600 บาทนะคะ ไม่แพงเนาะ